สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปคำใบ้และเบาะแสโคลาโบครั้งที่ 5 นะครับคลิปนี้ spoil ทางการมาเรียบร้อยนะครับเห็นรูปร่างหน้าตาโคลาโบเรียบร้อยนะครับออกแบบค่อนข้างจะดูเจ๋งนะเชิงไปทางน่ารักนะครับแต่ว่าในเกมเดี๋ยวต้องรอดูน่าจะเป็นเท่ผสมน่ารักอยู่เหมือนกันนะแล้วก็คู่เทพนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับอันแน่นอนนะโคลาโบมหาศึกคนชนเทพ2อันนี้รู้กันมาหลายวันแล้วนะครับมาวันพรุ่งนี้นะอังคารที่26ครับรอบนี้มาไวเป็นพิเศษครับเดี๋ยวดูกำหนดการนิดนึงนะ เข้าสู่รอบโคลาโบก็ตี 4ถึง 10 โมงเช้าอันนี้ได้บอกไปแล้วล่ะไม่น่าจะหลุดจากนี้ครับตามนี้นะครับคือเข้าสู่รอบโคลาโบเนี่ยเขามักจะปิดเซิร์ฟตอนตี 4นะครับซึ่งก็ตรงนะแต่ 10 โมงเช้าเนี่ยเป็นกำหนดการเปิดถึงเวลาจริงต้องรอดูหน้างานนะครับซึ่งนะครับเข้าสู่รอบโคลาโบเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้อัปเดตของตัวเกมเนี่ยเยอะแยะมากมายฉะนั้นเนี่ยเซิร์ฟจะไม่เหมือนเข้าสู่รอบปกตินะอันนั้นอัปเดตเยอะก็จะแบบเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับส่วนรอบโคลาโบเนี่ยปัญหาที่อาจจะเกิดได้ก็คือ promotion store นะครับตอนนี้มี promotion store อยู่นะคือ promotion store เนี่ย Ruby รู้กันอยู่แล้วมันแยกระบบ iOS กับ Android นะครับฉะนั้นเนี่ยโปรโมชั่นมันต้องขึ้นพร้อมกันทั้ง2ระบบไม่งั้นเนี่ยเกมก็เปิดไม่ได้เป็นเรื่องของรายได้นะฉะนั้นก็จะมีแค่ปัญหานี่แหละที่อาจจะทำให้เซิร์ฟเปิดช้าแต่หลังๆไม่ค่อยเจอปัญหานะเดี๋ยวต้องรอดูคิดว่าเซิร์ฟน่าจะเปิดได้ตรงตามเวลา 10 โมงเช้านะครับถ้าจะเลื่อนโอ้สุดๆเลยเต็มที่ก็ไม่เกินเที่ยงครับฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้นะครับช่วงเช้าๆสายๆนะครับก็ได้เจอกันแน่นอนนะโคลาโบมหาศึกคนชนเทพ2นะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าตัวละครใครเป็นคู่เทพนะครับส่วนตัวรองกับตัวแจกเดี๋ยวมาเดากันนะครับว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ ก่อนอื่นครับขอโปรโมทร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับลุงยุทธ Channel ราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมนะครับรีบไปต่อคิวที่หน้าร้านลุงรอเลยนะพรุ่งนี้เซิร์ฟเปิดปุ๊บเติมปั๊บเลยนะครับร้านลุงครับตอนนี้คงจะมีแค่ iOS ไปยาวๆนะลุงบอกว่า Android เนี่ยน่าจะทำราคาถูกไม่ได้แล้วซึ่งทุกร้านน่าจะเหมือนกันหมดนะครับฉะนั้นเนี่ย iOS สบายๆเลยครับเติม Ruby รัวๆนะครับเติมเยอะลดเยอะร้านลุงนะซื้อ Ruby ครับเติมเยอะลดเยอะนะครับส่วน Android ต้องพลิกแพลงมาเติม iOS นะครับซึ่งร้านลุงมีบริการรับจบพิเศษให้เลยนะถ้าเป็น Android จะเติมด้วย iOS อยากได้ราคาถูกใช่ไหมต้องการเติม Ruby เปิดกาชานะครับเปิดกาชาเกมเปิดกาชา Ranger ฝากลุงเปิดกาชาได้เลยนะครับแต่เน้นย้ำต้องเติมจากร้านลุงนะให้ลุงเปิดกาชาได้เลยครับส่วนแพ็กเกจต่างๆอย่างแพ็ก9ปีครึ่งนะครับก็ มันซื้อได้จนถึงวันที่ 30 กันยาไปดูที่หน้าแพ็คก็จะมีเวลากำหนด ซื้อให้ทันก่อนหมดเวลาก็พอนะครับที่เหลือเนี่ยภารกิจในแพ็คเนี่ยก็ทำเองให้ครบนะครับจะมีแค่ Ruby ที่กดรับไม่ได้ ถ้าเป็น Android ไปเติมด้วย iOS ครับก็ฝากลุงกดรับ Ruby ในแพ็คนะเก็บเอาไว้ใน iOS จะไม่ได้หายไปไหนนะครับซึ่งเน้นย้ำนะบริการจากร้านลุงเป็น Android เติม iOS นะครับเอา Ruby เปิดกาชาเกมเปิดกาชา Ranger ซื้อแพ็คเนี่ย Ruby รับไม่ได้ฝากลุงรับต้องเป็นการเติมจากร้านลุงเท่านั้นนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับลุงยุทธ Channel ราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมอ่ะรีบไปจ่อรอหน้าร้านลุงได้เลยนะครับ อ่ะโคโรโบครับมหาศึกคนชนเทพ2นะครับคือรอบนี้เนี่ยที่เพจRanger ทางการเขาขึ้นวิดีโอคนละตัวกับของต่างประเทศนะอย่างที่บอกครับเกม Ranger ต้องติดตามทุกช่องทางนะอันนี้ผมเอามาจาก Twitter อ่ะ Twitter เปลี่ยนชื่อไปละเป็น X นะครับนะครับแต่ไม่รู้ว่ายัง X อยู่เหมือนเดิมไหมนะหลังๆไม่ค่อยได้ไปดูนะอ่ะก็นะครับที่ Twitter ของญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็นตามนี้นะครับคู่เทพนะครับได้เฮมีทั้งได้เฮกับน้ำตาซึมอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าคู่เทพเบอร์หนึ่งศากยมุนีตรงนี้บอกแล้วไม่ได้มีดราม่าแต่อย่างใดครับเป็นชื่อตัวละครครับศิวะศากยมุนีครับบางคนกลัวว่าเป็นดราม่ามาเป็นคู่เทพเบอร์หนึ่งซะเลยนะครับ คนที่ได้เฮเพราะว่าพอเป็นตัวเทพเบอร์หนึ่งปุ๊บเป็นคู่เทพเบอร์หนึ่งปุ๊บเนี่ยก็เรียกได้ว่าถ้าเปิดได้นะมันจะคงจะเป็นตัวที่ติดทีมใช้กันยาวๆเป็นปีนะครับส่วนคนที่น้ำตาซึมคือมันต้องลุ้นไงว่าจะเปิดได้หรือไม่ได้บางคนบอกว่าขอมาเป็นตัวแจกได้ไหมอย่างน้อยๆก็ทำเป็น Hyper Max P100 เนี่ยได้เป็นตัว P100 นะครับติดทีมไปยาวๆPVP แน่นอนครับตัว แบบเนี้ยมันก็จะไม่ได้เก่งเท่าไหร่ถ้ามาเป็นตัวแจกนะถ้ามาเป็นตัวแจกครับแต่นี่มาเป็นคู่เทพเบอร์หนึ่งทำไมใช้คำว่าคู่เทพเบอร์หนึ่งหลังๆเนี่ยคู่เทพเนี่ยมันเหมือนจะเก่งไม่เท่ากันนะครับซึ่งศากยมุนีเป็นคู่เทพเบอร์หนึ่งนะครับคาดว่าจะเก่งในระดับตัวขายนะครับต่อมาครับคู่เทพเบอร์2ค่อนข้างจะดูพลิกล็อกสักนิดหนึ่งนะก็คือแจ็คเดอะริปเปอร์บางคนอาจจะทายถูกบางคนอาจจะ คิดว่าน่าจะเป็นตัวอื่นนะครับคือตัวเกมอาจจะมองว่าเป็นตัวแทนของฝั่งเทพกับฝั่งมนุษย์แจ็คเดอะริปเปอร์ก็เลยขึ้นมาเป็นคู่เทพแน่นอนพอขึ้นมาเป็นคู่เทพต่อให้เป็นเบอร์2เนี่ยก็น่าจะต้องเก่งแน่นอนนะครับ ตัวแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยผม เห็นจุดอ่อนเลยนะครับว่า damage เขามี buff เหมือนกันนะครับตัวศากยมุนีก็แน่นอนเป็น buff กับ damage นะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็น buff กับ damage เหมือนกันนะครับแต่ว่า damage เราเห็นเลยว่ามันกระโดดขึ้นไป2จังหวะด้วยนะมันจะดูคล้ายๆไทกะหรือเปล่านะที่ขึ้นไปเนี่ยมันต้องยิง skill ลงมาก่อนนะครับ skill damage มันถึงจะโดนศัตรูพอเป็นจังหวะนี้นะครับมันอาจจะโดนนะสอยร่วงเป็นมะม่วงเน่าได้อยู่เหมือนกันนะครับมีโอกาสนะถ้าเกิดยิ่งยืนใกล้ด้วยเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนทำลายจังหวะได้ค่อนข้างจะสูงอันนี้เป็นจุดอ่อนที่คนเล่นมานานจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันมีผลนะถ้าไร่เวทเนี่ยมันอาจจะโดนสกัดได้เช่นโดนยิงขีปนาวุธโดนผลักกระเด็นนู่นนี่นั่นเนี่ยออก skill ใหม่เลยนะอาทิตย์เหลือต้องไปดูว่า cooldown skill จะเป็นยังไงนะครับนะครับตัวนี้ก็เป็น คู่เทพเบอร์2นะครับส่วนตัวรองครับเดานะว่าน่าจะเป็นศิวะกับเฮอร์คิวลิสนะครับแล้วตัวแจกฟรีเนี่ยเป็นซิโรฟุคุนะครับทำไมผมเดาว่าตัวแจกฟรีเป็นซิโรฟุคุครับเนื่องจากว่าการออกแบบเนี่ยมันดูอลังการมากแล้วก็อาวุธที่ค่อนข้างจะดูใหญ่โตถ้ามันไปเป็นบอส raid โคโลโบอ่ะเข้าสู่รอบโคโลโบนะเดี๋ยวต้องมีบอส raid โคโลโบนะครับคือมันดูเท่ที่สุดแล้วอ่ะผมเลยมองว่าเฮ้ยซิโรฟุคุเนี่ยน่าจะไปเป็นตัวแจกอันนี้ผมยังไม่รู้นะยังไม่ได้ไปหาดูข้อมูลนะครับก็น่าจะเป็นประมาณนั้นอ่ะลองมาเดากันดูแล้วกันนะว่าตัวไหนจะเป็นตัวรองตัวไหนจะเป็นตัวแจกนะครับส่วนป้อมนะครับเป็นเกล อย่างที่บอกไปแล้วว่าบรุนฮิลเนี่ยเขาไปเป็นป้อมตอนซีซั่น1ไปแล้วนะครับรอบนี้ส่งน้องสาวนะส่งน้องสาวมาเป็นป้อมในซีซั่น2นะครับสรุปก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของตัวละครนะครับแล้วก็ป้อมนะครับ ส่วนการเดาข้อมูลอื่นๆมาดูตามนี้นะครับก็เป็นเรื่องของสายและธาตุเหมือนกันครับยังไม่ได้ ไปขอข้อมูล คือเดี๋ยวมันจะมาอยู่แล้วเดี๋ยวมารอดูหน้างานเดี๋ยวจะไม่เหลืออะไรให้ลุ้นนะครับคือในส่วนของปีนี้เนี่ยคือส่วนใหญ่มันจะมาเป็นวนๆกันไปนะครับ โคโรโบกุมภาพันธ์เนี่ยสลาม2นะครับก็เป็นไหวพริบน้ำริบูรุเป็นไหวพริบน้ำครับแล้วก็เดียโบนะครับเป็นพลังไฟนะครับเป็นน้ำกับไฟนะต่อมาเมษายนครับโอเวอร์ลอดนะครับโอเวอร์ลอดเป็นพลังน้ำนะครับกับไหวพริบไฟนะครับสองรอบแรกเป็นน้ำกับไฟมาคู่กันเลยนะครับเพียงแต่ว่าสายเนี่ยสลับดอกกันนิดนึงนะครับต่อมาครับมิถุนายนนะครับนะครับม็อบนะครับม็อบเป็นไหวพริบไม้นะครับแล้วก็อาจารย์เรเกนครับเป็นพลังไฟเข้าสู่ไม้และไฟนะแล้วก็ต่อมาด้วยโคโรโบล่าสุดครับโตเกียวเดเวนเจอร์ก็เป็นไม้กับไฟนะครับฉะนั้นเนี่ย ในปีหนึ่งเนี่ยมันน่าจะมากระจายให้ครบก็คือน้ำ4ไฟ4ไม้4นะครับฉะนั้นเนี่ยไม้ยังขาดอยู่2น้ำยังขาดอยู่2ฉะนั้นเนี่ยโคโรโบที่เหลือของปีนี้เนี่ยก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นน้ำกับไม้ก็เลยคิดว่าตัวบุดด้านะครับตัวบุดด้าน่าจะเป็นธาตุไม้ส่วนสายเนี่ยแอบเดาว่าอาจจะเป็น เดี๋ยวไล่ดูพลังไฟมา2นะครับไหวพริบน้ำมา1ไหวพริบไฟมา1ฉะนั้นเนี่ยตัวไม้ก็มีโอกาสนะครับที่ตัวบุดด้านะครับอาจจะเป็นไหวพริบไม้หรืออาจจะเป็นพลังไม้ก็ได้อาจจะเป็นตัวชนใกล้แบบตึกๆไปเลยไหมแต่เมื่อดูจากตำแหน่งเฮ้ยอาจจะไม่ใช่รู้ไม่ใช่ตัวชนใกล้เดี๋ยวต้องรอดูของจริงนะครับแต่คิดว่าบุดด้าน่าจะออกเป็นไม้ส่วนจะเป็นพลังไม้หรือไหวพริบไม้ นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับหรืออาจจะเป็นว่องไวไม้ก็ได้แต่ว่องไวไม้ออกไปแล้ว ยังขาดได้อีกหนึ่งนะไมกี้ออกว่องไวไม้ไปแล้วเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะยังไงนะครับส่วนตัว รองครับแจ็คเดอะริปเปอร์คือผมเห็นคลิจากแจ็คเดอะริปเปอร์นะไม่รู้เห็นตรงกันไหมครับแจ็คเดอะริปเปอร์เห็นคลิก็เลยคิดว่า ไม่อาจจะไม่ใช่ค่าแฝงคลิไหมเดี๋ยวต้องรอดูนะอาจจะเป็นว่องไวน้ำแจ็คเดอะริปเปอร์ผมเดาว่าอาจจะเป็นว่องไวน้ำหรือไหวพริบน้ำแต่เราเห็นคลิเราเลยคิดว่าแจ็คเดอะริปเปอร์น่าจะเป็นว่องไวน้ำก็เลยคิดว่าตัวศักยมุนีเนี่ยน่าจะเป็นพลังไม้อันนี้เป็นการคาดเดานะว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของความสามารถ hyper นะครับเมื่ออ้างอิงจากรอบที่ผ่านมานะครับคือ เดี๋ยวนี้เนี่ยตัว คู่เทพเบอร์1นะครับกับคู่เทพเบอร์2เนี่ย มันอาจจะมีความสามารถที่ไม่ตรงกันอย่างรอบล่าสุดเนี่ยไมกี้เป็นหยุด5วินาทีใช่ไหมแล้วก็ตัวของทาเคมิจิเนี่ยเป็นกลุ่มความสามารถที่เพิ่งทำมาใหม่ในรอบนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าคู่เทพเบอร์1กับเบอร์2น่าจะมีความสามารถที่ไม่ตรงกันนะครับซึ่งผมมองเอาไว้3กลุ่มนะครับ1คือออกความสามารถใหม่ไปเลยให้มันโหดไปเลยครับซึ่งถ้าเกิดเป็นความสามารถใหม่ไปเลยเนี่ยน่าจะไปตกที่ตัวคู่เทพเบอร์1อย่างรอบของตอนม็อบเนี่ยตอนที่เขาออกความสามารถใหม่มาเนี่ยก็ไปเป็นคู่เทพเบอร์1ฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่ความสามารถใหม่ที่เรายังไม่เคยเห็นมาก่อนครับไปตกกับตัวของ ศักยมุนีนะครับนะครับถ้าเป็นกลุ่มความสามารถเก่าก็น่าจะตกที่เพิ่มแร่ 1,000 เพราะว่าหยุด5วินาทีมันออกไปแล้วนะครับก็คิดว่าอาจจะเป็นเพิ่มแร่ 1,000 ที่ตัวรองก็ได้นะครับหรือจะเป็นกลุ่มแฝงคลิกลุ่มแฝงคลิก็จะเป็น รอบที่เขาทำออกมาพิเศษนะก็จะเป็น นะครับออกปฏิบัติการเมื่อปล่อยตัวออกมานะครับติดสถานะกับสายอะไรครับอาจจะไม่ได้ทุกรอบทุกตัวนะต้องเน้นว่าต้องเป็นคู่เทพนะครับแล้วก็เขาต้องตั้งใจให้มันเกิดแบบนี้นะเพราะว่าไอตัวแฝงคลิเนี่ยมันมีอยู่แค่2รอบเท่านั้นก็คือรีซีโร่ครับกับโอเวอร์ลอดรอบนี้แอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะขอให้มันเป็นกลุ่มพวกนี้แหละให้มันเป็นติดแฝงคลิเราจะได้มีตัวโหดๆครับไว้เล่นด่านยากหอคอยนะครับแล้วก็ PVP อันนี้เดี๋ยวต้องลุ้นกันนะว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของเกียร์ครับเกียร์8ดาวนะครับจะไปตกที่ป้องกันครับส่วน7ดาวเนี่ยจะวนกลับมาที่อาวุธซึ่งก็ต้องรอลุ้นกันว่า7ดาวอาวุธเนี่ยจะมีโดนแน่นอนไหมซึ่งโอกาสออกมันน่าจะมีเยอะมากกว่า8ดาวไหมซึ่ง8ดาวก็ต้องรอลุ้นค่าพื้นฐานอาจจะดีแค่ไหนมีค่าอะไรเป็นพิเศษไหมนะครับแล้วก็ในส่วนของ skill บวก skill บวกนิดนึงนะ skill บวกจากเกียร์8ดาวเนี่ยคือมันจะต้อง Ranger ตัวนั้นเนี่ยจะต้องมี skill นั้นๆนะครับมันถึงจะใช้ได้ซึ่งก็น่าจะทำมาเพื่อใส่ให้กับ Ranger ตัวใหม่ ต้องรอดูนะว่า skill บวกจะเป็นอะไรครับอันนี้ต้องรอดูนะส่วนเกียร์โดนแน่นอนจาก7ดาวก็เดาว่าต้องมีขายอย่างน้อยๆ1ชิ้นซึ่งเกียร์คิดว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นขายเด่นขายก็เลยหวังว่าจะให้ Ranger เนี่ยมันเก่งกว่าเกียร์จะได้ให้ Ranger เก่งสักนิดหนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยเตรียมพร้อมไว้ดีครับส่วนเพิ่ม rate เนี่ยด้วยความที่ว่า ปกตินะครับเพิ่ม rate มันจะมาวันสุดท้ายตอน4 ทุ่มอย่างเดือนนี้ก็ต้องเป็น30 กันยาก็เลยแอบกลัวมะแอบกลัวมากๆครับว่า26 27 28 29 30นะครับ5วันนะก่อนถึง4 ทุ่มเนี่ยมันจะแบบว่า ไม่มีเพิ่ม rate อันนี้ต้องรอดูนะเป็นข้อมูลที่เราไม่ค่อยจะเห็นมากนักนะครับที่โคโลโบมาไวเป็นพิเศษนะครับซึ่งปกติทุกรอบเนี่ยเพิ่ม rate 4 ทุ่มวันสุดท้ายจะเป็นแบบนั้นเดี๋ยวต้องรอดูนะซึ่งถ้าเกิดไม่เพิ่ม rate ก็ เปิดกันทีนิดทีหน่อยแล้วกันหรืออาจจะต้องรอดูนิดนึงว่าแบบเฮ้ยช่วงไหนมันปล่อยของไหมแอบกลัวมากว่าคือยังไงเราต้องทำคลิปนะกลัวว่าไอ้ที่สะสมมามันจะไม่ไหวนะครับซึ่งอย่าง ID 9ของผมเนี่ยก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยส่วนคลิปเมื่อวานให้ดูไปแล้วนะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ทำให้ดูแล้วว่าคนสันเทพจะมาไหมสุดท้ายมาจริงนะ นะไอเกียร์เดือนนี้น่าเปิดอยู่เหมือนกันนะขวานครับโดนแน่นอนครับส่วนทีนี้น่าจะได้กันพร้อมกันทั่วหน้านะซึ่งวันนี้เขาไม่ได้แจกด้วยอาจจะอดแล้วล่ะใครที่วันนี้ทำภารกิจเราไม่ครบเนี่ยไม่น่าจะมีแจกแล้วเพราะว่าจะ reset รอบแล้วนะครับเดี๋ยวหลังเที่ยงคืนก็จะ reset รอบแล้วนะครับฉะนั้นก็เสียใจด้วยนะเพราะว่ารอบนี้เกมเขาก็ตั้งใจแจกนะเพราะว่าเขาแจกมาค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะในส่วนของ คัมภีร์เวทนะครับฉะนั้นก็เตรียมพร้อมนะครับส่วนตัวกาชาครับ โอเคคิดว่านะ น่าจะต้องค่อยๆเปิดนิดนึงต้องใจร่มๆนิดนึงนะในกรณีที่แบบว่ายังไม่เพิ่ม rate หลายวันนะครับเพราะว่า มันจะไม่เหมือนตอนเพิ่ม rate ส่วนตัวผมมองแบบนี้นะเพิ่ม rate ผมรู้สึกว่ามันเปิดได้นะครับถ้าไม่เพิ่ม rate นี่อาจจะออกยากนิดนึงต้องรอช่วงจังหวะดีๆต้องติดตามกลุ่มต่างๆนะว่าแบบจะต้องมีหน่วยกล้าตายเปิดครับถ้าเกิดออกกันเยอะเนี่ยก็ให้รีบเปิดได้เลยครับเอาใจช่วยสู้ๆครับส่วนใครต้องการเปิดกาชาในเดือนนี้อยู่นะครับก็ไปเติมที่ร้านเติมเกมร้านนี้นะครับลุงยุทธ Channel ราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมนะครับรีบไปเติมกันที่ร้านลุงได้เลยนะแพ็กเกจต่างๆยังไม่ได้เติมรีบเติมนะครับหรือถ้าเกิด รอสิ้นเดือนก็วันที่30ดูเวลาตามแพ็คนิดนึงนะครับก็สามารถที่จะเติมทันนะร้านลุงมีเฉพาะ iOS เท่านั้นนะ Android ก็ไม่มีราคาถูกครับต้องพลิกแพลงมาเติมด้วย iOS นะครับแต่ว่าลุงมีบริการครับรับ Ruby ให้หรือเปิดกาชาให้นะแต่ว่าต้องไปเติมที่ร้านลุงเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะลุงยุทธ Channel ราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับรีบไปเติมกันที่ร้านลุงยุทธได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ